สวัสดีครับ เจอกันแล้วผมกับผมครับเซลโฟโอเคเซ็นเตอร์ครับ เดี๋ยวมาถามลูกค้าเคสนี้ดูครับว่ารถเป็นรุ่นไหนฟรีดาวน์ไหมยังไงบ้างครับพี่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกนิกาทนค่ะ
ชื่อกันนิกานะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่
ชื่อแมว
โอเคพี่แมวนะ พี่แมวรับรถเป็นรถรุ่นไหนครับ
ฟอร์เรนเจอร์
Ford Ranger นะผมถามพี่คำเดียวว่าพี่มาซื้อรถที่เนี่ยจัดได้เต็มฟรีดาวน์จริงไหมครับ
ค่ะ จริงค่ะเห็นแล้วถูกใจเลย
เอกสาร <laughs>
เชียร์ขายดีมากเลย
และเอกสารที่พี่ยื่นซื้อเนี่ยพี่ซื้อเป็นเอกสารแบบไหนครับ อาชีพของพี่
รับจ้างรับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับเหมาก่อสร้างนะครับ จัดได้เต็มฟรีดาวน์โอเคนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เรามาปล่อยรถอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะ พี่ชื่ออะไรคะพี่
ชื่อภูชิตครับ
อันนี้ของพี่อ่ะยื่นอาชีพอะไรอะคะ
ซื้อมะพร้าวครับ
แล้วเอกสารมันยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับง่ายอย่างมากมากครับ
วันทำสัญญามันมีค่าใช้จ่ายไหมคะพี่
ไม่มีครับ
คันนี้นะคะก็เป็นรถรั้วนะคะ ออกรถ0 บาท แต่ลูกค้ามัดจำไว้ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็คืนเงินให้เต็มจำนวนวันออกรถนะคะ
วันนี้ครับคุณแม่บัวสวรรค์ครับมารับรถเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณแม่ดูนะครับว่าเป็นยังไงแม่สวัสดีครับครับแม่ซื้อรถเป็นรุ่นไหนครับ
มิซูบิชิไททันค่ะ
รถสวยไหมแม่
สวยมากถูกใจค่ะ
ทีเนี้ย ผมจะถามแม่ว่าแม่ทำสัญญาแม่ยื่นอาชีพอะไรครับ
อาชีพทำสวนจ้ารับจ้างทั่วไปค่ะ
ทำสวน รับจ้างทั่วไปอนุมัติเร็วไหม
เร็วมากค่ะ
วันที่ผมโทรบอกว่าแม่อนุมัติแล้วครับแม่บอกผมว่าอะไรนะ
แปลว่า จริงเหรอ ยังตกใจว่ายังได้จริงเหรอ
<laughs>
เพราะว่ามันเร็วมากค่ะ
น่ ครับผมเงินจองที่แม่จองมาแม่ได้คืนไหม
ได้ค่ะ
นี่นะครับ ลูกค้านะครับมารับรถนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่ารับรถเป็นรุ่นไหนยังไงครับแม่สวัสดีครับวันนี้แม่มารับรถแทนลูกชายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกชายใช้อาชีพอะไรในการซื้อรถคันนี้ครับ
ช่างค่ะ
เป็นช่างนะครับออกรถฟรีดาวน์จริงไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอกสารเนี่ยยุ่งยากไหม
ไม่ค่ะ
ที่ผมทำสัญญาให้แม่ที่ร้านนะครับมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ
นอกจากเงินจองมีอย่างอื่นไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นนะครับแล้วก็เงินจองที่ผมให้แม่จองมาได้รับคืนไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้รับคืนนะครับ ขณะนี้ครับเวลา6โมงเช้านะครับเรากำลังจะเดินทางไปส่งมอบรถลูกค้ากันนะครับผมจะใกล้ไกลเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับเช้าค่ำสายบ่ายดึกเราพร้อมส่งมอบต่อ24ชั่วโมงครับ
เคสนี้นะคะ เป็นเคสที่ว่าประทับใจมาก ลูกค้านะคะ จองรถผ่านรูปนะคะ ก็คือไม่ได้เห็นรถเลยนะคะ ก็มาเห็นอีกทีวันรับรถนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือไปเกาะพะงันนะคะ พี่เห็นรถแล้วถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
บริการการขายของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยครับ
วันนี้เราส่งรถให้ฟรีนะคะ แล้วก็คันนี้ก็ออกรถ0 บาทใช่ไหมคะ
ครับ
คันนี้ออกรถ0 บาทด้วยนะคะ ฟรีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ เรามาส่งรถให้กับพี่นนท์นะครับผมพี่สวัสดีครับพี่ซื้อรถเป็นรุ่นอะไรครับ
ยาริสครับผม
ยาริสนะครับพี่ดูจากออนไลน์ใช่ไหม
ครับผม
ใน Facebook ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยผมจัดไฟแนนซ์ให้พี่คือไฟแนนซ์มาทำสัญญาถึงบ้านไหมพี่
ใช่ครับใช่
ทำถึงบ้านคันนี้ฟรีดาวน์ไหมครับ
ครับผม
มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มไหมพี่
ไม่มี
วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะคะ วันนี้นะคะเรามาส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าร้านเลยนะคะ อันนี้พี่ทำอาชีพขายอะไรคะพี่
ขายขนมหวานทั่วไปครับผม
รถถูกใจแล้วก็ออกง่ายไหมคะ
ถูกใจครับออกง่ายมากเลยครับ เอกสารไม่ยุ่งยากครับผม
ใช่นะคะ ออกรถกับเรานะคะ ไม่ยุ่งยากแน่นอนนะคะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับแม่ค้าพ่อค้านะคะ อยากจะได้รถนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ โอเคคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเจอที่โอเคคาร์เซ็นเตอร์ครับผม